เอิ่มสวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมคนเดิม โอ้ Channel <coughs> เจ็บคอ อืม เดี๋ยวผมเปิดกล้องเว้ยเดี๋ยวกล้องไม่ปกติเลย Thailand เกโช <laughs> จำผมได้ไหม แค่ไปละ อืม เออเดี๋ยว skip ท่อนนี้ อืม เดี๋ยวผมก็เสียดายนะที่ผมลบอันนี้ออก โอ้โห ซีทีกลายเป็นไฟ <coughs> What the What the hell What ครับ มันกินเข้าไปได้ไงวะ สวนสัตว์เขาเขียว ตัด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  ตัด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 
เบฟไวความชิบหาภาค
ความชิบหายภาคนรกโอ้
อะไรเนี่ยป้ายบอกว่าห้ามกด
เจ็บคอ
กูจะกดเหรอ มึงจะทำไมอะฮะ
ตี
เอ้ยไม่มีแรงจังเลยอะโอ้สาวเดินมา
ด
โอ้สาวสวยซะด้วย กูมีแรงละ นี่โชว์ความหล่อถอดหมวกซะหน่อยอะ ท่านแน่ อะไรวะ จี พี เอส มันดูแปลกๆนะเนี่ย เอาเป็นรถนี่ละ อะไรวะ เฮ้ยสนุกจังเลย โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 มันไม่ใช่อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิงเฉียงชางชี นี่ลืมหมาไว้ที่สวนสาธารณะมันเพิ่งกลับมาเอ้ยว่าไงบ๊อบนายคงไม่โกรธฉันนะ แม่ซื้อตุ๊กตาคริสต์มาสมาใหม่เสร็จกู เด็กคนนี้มันใช้ stand ได้เว้ยโอ้ว้าวด้วยตัวใหญ่มากเลยนะน่ะดึงมาดึงมาดึงมามันจะหลุดแล้วมันจะหลุดแล้วรีบลงไปตักเร็วโอเคเดี๋ยวกูลงไปตักไงเพื่อนโชว์ชั้นเรียนอะไรวะคณิตศาสตร์เพื่อน กูเกลียดคณิตศาสตร์เมื่อยขาเว้ยนั่งหน่อยแล้วกัน อืมเดี๋ยวเวลากูปล้นแล้ว เฮ้ยอะไรวะเออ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 กูไม่เกี่ยวเมื่อคุณซื้อสายชาร์จในร้านทุกอย่างยี่สิบ เฮ้ย เฮ้ย เอาเอาหมุนหมุนอะไรนี่เอาเอานี่มาตั้งหมุนหมุนอะไรนี่
ฉันรู้สึกเสียใจซะเกินที่ฉันลบเกมนั้นออกไป
เมื่อไหร่มันจะเข้าวะหมุนใส่หัวเอาเอาไม่เข้าอีกเอา
ฉันจะฆ่าตัวตาย เอา
เอายังไงขนมปังเอา
ไม่ตายตายไปเลย
เฮ้ยไอเหมียว ทำไรอะ โอ้โหฝึกซ้อมเอาไว้นวดมนุษย์อย่าหลานรักอย่าเอามาใกล้อาบ้าเกินไปนะหลานรัก
กลายเป็นกระดูก
อย่าเอามาใกล้อากูก็บอกว่าจะเอามาใกล้กูนะไอเด็กเปรต
ก็ขอโทษตอนที่
นี่การทดลองทางวิทยาศาสตร์ไฟฟ้าสถิตยังไงล่ะหัวกูฟูไหมเพื่อนไม่ไม่ฟูเลยเพื่อน
มันจะมีเสียงนะครับ ไม่
เฮ้ยยิมที่นี่แม่งโคตรเท่เลยว่ะดูเด้มีนักกล้ามมากมายแล้วก็มีมินเนี่ยนเฮ้ยนี่มันเงินใครวะเนี่ยโอ้โหเงินแบงค์พันเลยนะเนี่ยเฮ้ย
อ่าเป็นไงเยอะมาก
มีใครเห็นไหมวะเฮ้ยไม่มีอะไรแล้วนะกูไปแล้วกูหลอกมึงไอ้ควายไอ้โง่มึงคุณอยากเห็นร่างทรงไหมเดี๋ยวผมทำให้ดู สัตว์เป็นเจ้าเข้าเลยนะมึง
ฉัน
ให้เพื่อนฉันต่อน้ำแข็งมาแล้วนายตาม
ฉันคืออาเลน
เออได้เลย
มาเลยเพื่อน กูโดดไปแล้วเอ้ยกูตกกูตกช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วยอ่ะเทน้ำเรียบร้อยแล้วเพื่อน
ไอ้กูขุดมาได้กูขึ้นมาได้ เดี๋ยวก่อนคุณหมอเดี๋ยวก่อนคุณหมอ คุณหมอกำลังจะทำอะไรอ่ะโอ้กำลังจะฟังเสียงหัวใจของคนไข้นะว่าเสียงหัวใจของคนไข้เต้นปกติหรือเปล่าอ๋องั้นก็เอ่อฟังต่อเลยคุณหมออ๋อโอเคได้เลยมาตรวจกันดีกว่า
ฉันคือเจ้ากีน
อาหารอร่อยดีดีเหมียว
ฮะ อู้ไอ้เจ้ากีนนี่ผมสร้างนานมาก
วันนี้ว่างานแต่งแฟนเก่าไม่ไงมึงไม่ให้กูกินกูห่อกลับบ้านก็ได้ว่ามึงไม่มีใครห้ามกูนี่เอากระสอบมาเลยไม่ไงมึงกระสอบบ้านป้านกระเป๋ารูดซิปเรียบร้อยพร้อม
ทุกคนฟังเสียงนะ เป็นไงล่ะเสียงดังโอ้เมื่อกี้อะไรอ่ะ ฮะ ว่าอะไร นี่คือผมเอามันไปทดสอบกับปืนใหญ่นะแล้วมันก็ไม่เป็นไรด้วยเป็นไง แจ๋ว แต่แค่แขนมันกลายเป็นกระดูก และหน้ามันก็เฮ้ยมันรอดมาได้ยังไงหรือว่าแกเป็นหรือว่าแกเป็นผู้ใช้สแตน ฮะ แกรู้ได้ยังไง ก็มึงรอดมาได้อะ <laughs> ไปแล้ว ฆ่าฉันฆ่าฉัน ให้ตายดีกว่า Thailand เกโช โอ้โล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 
กลับบ้านกูไปละเฮ้ยเพื่อนกูซื้อเลมาห้าบาทแต่ข้างในมันเหมือนไม่มีอะไรเลยเพื่อนไหนกูเปิดดูดิโอ้โหเลมันขายอากาศชัดๆเมื่อลูกค้าสั่งแฮมเบอร์เกอร์บอกว่าอัดแน่นๆนะคะ
โอ
แน่นพอห้รือยังนี่มึงไปไปอ่ะห่อเอาไปกินไปมึงอ่ะแน่นพอยังอะชอชอกังฟูอะชออะชอมาดิมาดิกังฟูอะชอชอปะจับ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  เออนั่นแหละเพื่อนโยนขึ้นไปเลย
สมน้ำหน้า
นั่นแหละมึงได้เก็บใหม่เฮ้ยผมซื้อโทรศัพท์มาใหม่ทุกคนเอ้ยอะไรเนี่ยคุกกี้อะไรเนี่ยเอ้ยแถมมาเลยไร้สาระ
หมุนแรงอย่างเครื่องมอเตอร์
นั่นแหละเจ้าหมา ขับช้าๆขับช้าๆนั่นแหละเหยียบคันเร่งช้าๆมึงอย่าเหยียบพุ่งนะมึงพุ่งนี่มึงพุ่งล้าวชายเลยนะเพื่อนนะเฮ้ยวันนี้แมวน่ารักขอเล่นกับแมวสักหน่อยจับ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 จ้าดาดับจ้าดาดาจ้าดาดาจับจ้าดาดับจับอืมเขาทำอะไรเนี่ยอ๋อกำลังจะตอกรางรถไฟจับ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 โอ้ยทำแก้วหล่นอ่ะฮัชชืบฮัชชืบ เฮ้ยมึงบ้าสกปรกดูทำความสะอาดให้มึงเองดูดฝุ่นจุบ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 เข้าห้องน้ำกดชักโครกให้ด้วย
ก็จะมาเล่าเรื่อง
ทำการสะกิดไปหนึ่งที
สมชัยสมน้ำและข้าวโพดแมน ไม่ช่วย วันนี้มันเล่นน้ำมานะโอเคครับ อย่าฉันลงไปก่อน ไม่ไรครับ เอา เอาว่ายน้ำไม่ได้ก็ไม่บอกผมเลย ผมจะได้ไปช่วย โอ้ โอ้ยเต็มหัวผมเลยครับ ทำไมเองไม่ช่วยอ่ะ เอิม ไม่มีอะไร ผมไม่ช่วยจบ แล้วมันก็มีสัตว์ประหลาดมา อืมอะไรวะ เฮ้ยครับครับครับ โอ้ฉันมากินเนื้อคนงอม เนื้อมนุษย์ที่มันอร่อยจริงๆเฮ้อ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  ฉันคือสัตว์ประหลาดใต้ทะเลงาม งับ เฮ้ยปืนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันจะฉันจำชื่อเปีย โอ้ไม่เป็นไรครับ จะลงไปแล้วไอ้ข้าวโพดแมนฝากดูอะไรด้วยเบื่อมีตัวอะไรมาซิกอยู่ โอ้ shut the fuck โอ้ งาม งาม ไม่ ไม่นะเกดเลย แต่ท้ายมันก็ตายเพราะงูกอกหนึ่งที เงือบ ได้จะดื่ม อยากกินคนนี้ เฮ้ยเหี้ยกูต้องไอ้ยี่ ไอ้ แค่มองตาก็รู้ใจ กินรู้สึกมันชีก โอ้ my gosh มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ แล้วอย่างนั้นก็จบ จบข่าว แล้วเราก็ไม่เห็นไอ้สมชายอีกเลย จบข่าว